สวัสดีครับเส้นทางบันเทิงวันนี้อยู่กับพวกเรานักแสดงจากละครเรื่องลวงครับผมวันนี้นะครับเราสองคนจะมาเล่นเกมกัน
เกมอะไร
ใครแพ้
โดน
โดนโดนทำโทษ
โอเค
วันนี้เส้นทางบันเทิงชวนยูโรยศวรรธน์และกานต์ ณัฐชา คู่พระนางจากละครลวง มาเล่นเกมจับผิดภาพ โดยทั้งสองภาพจะมีความแตกต่างกันหนึ่งจุด งานนี้ใครจะจับผิดได้ไวกว่ากัน แฟนๆเล่นตามไปด้วยได้นะคะ
อ๋อเกมจับผิดเหรอ
เออเคยเล่นเกมปะชอบเล่นเกมปะ
จับผิดภาพ เคยเล่น
เออ
โอ้ยนี่ไงเห็นแล้วอันดับแรกน้ำตาเลย จิ้มจิ้มเลยปะ
เออ
ทำไมเก่ง
เฮ้ยทำไมอ่ะ
ฮะ
รู้ได้ไงอ่ะเห็นภาพนี้บ่อยอ่ะ
อ่ะก็เห็นน้ำ ไม่ไม่เคยเห็น
แล้วเห็นเลยเหรอ
ก็เห็นน้ำตาไงมีมีกี่จุด
ข้างนี้ก็มี
ตอบน้ำตาไงน้ำตาข้างซ้ายไง
อ่ะภาพนี้เห็นบ่อยไหม
เห็นบ่อย
เห็นบ่อยสิภาพนี้มีอะไรเปลี่ยนไปใช่ไหม
อ่ะมีอะไร
มีอะไรที่ไม่เหมือนกัน
ใช่อันนี้ original นะ
ผมพี่อยู่
เฮ้ย
เออโอ้ยมีอ๋อมีปมเป็นเอลวิสนิดนึง
อ่ะภาพนี้เห็นบ่อยไหม
โอ้โห เห็นบ่อย
เห็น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 
อ่าภาพนี้ภาพแรกที่เราเปิดมาเลยมีอะไร
แหวนพี่แหม่ม
เฮ้ย
เฮ้ย
เป็นหนูไปแล้วใช่ไหมแล้วก็เป็นพี่ยูก็เลยคิดว่าอีกคนหนึ่งน่าจะพี่แหม่มก็เลยเล็งที่พี่แหม่มก่อน
เออ เออ ภาพนี้มันยังไงคะ
อืม
inner เป็นยังไงคะ
ไม่รู้
ไม่รู้เลย inner ไม่รู้เลยต่างคนต่างถ่ายเลย
อืมต่างคนต่าง
ลวงชา เรียบร้อย
ไม่แล้วผมมายืนทำไม
ยืนทำไม ออกไปก็ได้เขาเอาสองคน
support ไง support
อืมก็จริงอ่ะ
อ่ะอ่ะภาพต่อไปภาพ อ่ะภาพนี้เห็นบ่อยปะ
ตายแล้ว
อ่าพี่ยูพี่ยูหนูเห็นแล้ว
เห็นบ่อย ตรงหูหู
ฮะ
เออ
หู
ผูได้ไง
ใส่ต่างหูสีเขียวมาไม่เห็นได้ยังไงล่ะ
หรอเห็นได้เลยหรอเก่งมากภาพนี้เป็นไงคะ
หูพี่ยู
inner inner
ภาพนี้เป็นยังไง ไม่รู้ผมน่าจะ ไม่ไหวแล้ว
อะไร
ฮะ
หมายถึงอ้วนไม่ไหวแล้ว
ไม่ควรออกกำลังกายแล้ว <laughs> แล้ว inner แบบเออเป็นห่วง
เออจับหน้าจับตา
เป็นห่วงเป็นใยเออ
น่ารักมากอ่ะภาพนี้ค่ะ
อ
โปรโมืท
ม
เพลงนะคะ
จะบอกว่าสีปากหนูได้ไหมไม่ใช่ใช่ไหม
แค่สีปากเองเหรอ
หนูพูดเล่น
มันง่ายเกินเห็นไหมล่ะ
โอ้เปลี่ยนสีขึ้นก็เอามาเป็นเกมแล้วเหรอ
ก็ใช่ไงก็อ่ะยังไงฮะ
ยังไงผมต้องหาที่พักพิงไงใช่ไหม
เอ่อตอน ใช่คือตอนเขาบีฟคือแบบว่าคิรินคือ
อืม
ต้องหาที่พักพิงแล้วเราเป็นคนเดียวที่เขาแบบสบายใจที่จะอยู่ด้วยอะไรเงี้ย
อืม
เออ
อืม
มันก็เลยออกเป็นภาพนี้
แล้วนี่ ไปซบ
ครับก็ฝากเพลงประกอบละครด้วยเนาะก็ไปฟังได้ที่ YouTube ของทางช่อง เจ็ด เอช ดี นะครับก็เป็นเพลงประกอบเป็นโอ้ยเขาเป็นครูเลยนะเขาเป็นครูร้องเพลงครูสอนร้องเพลงเลยครับก็ฝากไปฟังเพลง
ใครร้อง
ลวง
เพราะๆแล้วกันมันรวมกันมันอาจจะเป็นเนื้อหาแบบอยู่ในละครเนาะก็อยากให้ ไปฟังมันจะได้อินไปกับละครด้วยในจริงก็เปิดละครก็ได้ฟังอยู่แล้วแหละครับผมฝากด้วยครับลวงครับ
เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเกิดเรื่องวุ่นวายในบ้านเลียงศรัทธาเยอะมาก และถ้าใครยังจำเหตุการณ์ที่เกรซ ฮาร์เปอร์และแพม สุชานุชทะเลาะกัน จนน้องนิสตกน้ำไปเลย เบื้องหลังฉากนี้บอกเลยว่าเป็นฉากที่ทุกคนสนุกสนาน ฝั่งพี่ๆแพมและเกรซก็ enjoy กับการเข้าฉากฟาดฟัน ส่วนน้องนิส happy กว่าใครเพื่อน เพราะอยากเล่นน้ำมากๆ ไม่ยอมขึ้นจากสระเลยทีเดียวค่ะ
อ่าใช่ใช่แบบนั้นแหละ อ่าแบบนั้นแหละ อ่าอะไรแบบเนี้ยแต่จมนะมีมีจม action
หมดแล้วหมดแล้วคีตาหมดแล้ว
นางเอกวิ่งมา รับทราบครับ ไม่เห็นแล้วสองคนไม่เห็น
ไม่เห็นลูกสาวไป
ละครลวงออกอากาศไปแล้ว สอง อี พี กระแสตอบรับดีมากๆ ใน Netflix และ X สองนักแสดงของเราใจฟูมากๆ เพราะแฟนคลับน่ารักติดตามช่วยปั่นเทรนด์ตลอด ยูโรและกานต์ฝากทุกคน support กันไปยาวๆค่ะ
จริงหนูหนูชื่นชมแฟนคลับแม่แม่พี่อยู่มากคือแบบน่ารักมากๆจริงๆคือตอนแรกหนูอ่ะไม่ได้เข้าเล่นหรอกเพราะว่าหนูแบบไม่ค่อยถนัดใช่ไหมคะแต่พี่ยูเขาบอกว่าเอ้ยไปลองดูลองเข้าไปดูอะไรเงี้ยแล้วพอเข้าไปดูก็รู้สึกว่าพอเราแค่แค่ได้ X ไปอ่ะทุกคนก็คือมาตอบกลับอะไรเงี้ยก็ขอบคุณแม่แม่พี่ยูมากจริงๆที่แบบทำให้หนูไม่เหงาเลยเป็นการดูละครที่ไม่เหงาเลยค่ะ
ขอบคุณไม่ว่าจะเป็นขอบคุณทางต้นสังกัดทางช่องเนาะแล้วก็รวมถึงแฟนคลับไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับน้องกานต์หรือแฟนคลับยูโรรวมถึงแฟนคลับทุกๆคนที่ช่วยกันโปรโมทละครเรื่องลวงก็ขอบคุณมากๆที่เป็นกำลังใจให้กัน
ก็ฝากติดตามเรื่องลวงด้วยนะคะบอกเลยว่าลวงสมชื่อแน่นอนไม่ใช่แค่ปมของตัววันเวลาหรือว่าคณิสรนะคะทุกตัวละครมีปมของตัวเองรวมไปถึงตัวคีรินด้วยฝากเป็นกำลังใจให้ทุกๆตัวละครเลยแล้วก็ฝากมาดูว่าสุดท้ายแล้วใครจะเป็นคิงในหมากกระดานนี้ค่ะฝากด้วยค่ะ
คืนนี้ลวง อี พี สาม เปิดตัวละครใหม่ดวงดาวจารุจินดามาเสริมทัพแล้ว ความเดือดมาแน่นอนดูจากแววตา ระวังกันให้ดีนะคะ ติดตามกันต่อคืนนี้หลังจบเส้นทางบันเทิงค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ